อ่ะใครพร้อมแล้วนะครับจัดการเปิดสมุดครับ หยิบสมุดขึ้นมาก่อนครับในเรื่องของการคูณ vector เนี่ยเอ่อพี่ใหญ่จะมีหัวข้อให้น้องดูสองอย่างนะครับคือถ้าน้องเอา vector มานะนะครับอย่างแรกก่อนครับน้องเอา vector มานะครับเสร็จแล้วเอามันมาคูณคูณกับอะไรครับอย่างแรกคือคูณกับสเกลานะครับสเกลาเนี่ยนะครับหมายถึงอะไรครับน้องจำไว้นะ คำว่าสเกลาของเราตัวนี้จะหมายถึงตัวเลข หมายถึงค่าคงที่ต่างๆตัวเลขก็ได้ครับหรือเป็นค่าคงที่ก็ได้ครับโอเคนะครับจำเอาไว้ครับคำว่าสเกลาหมายถึงอะไรครับหมายถึงตัวเลขครับหมายถึงค่าคงที่ครับไอเนี่ยเดี๋ยวพี่ใหญ่จะบอกทีหลังตอนนี้พี่ใหญ่จะขอพูดถึงสิ่งนี้ก่อนการที่น้องเอา vector เอามันมาเอามาคูณกับ vector ด้วยกันก่อนครับอ่านะครับคืออย่างนี้ในชีตเนี่ยจะมีตัวนี้อยู่แล้ว vector คูณสเกลาอ่าน้องทุกคนลองดูสิครับหน้าหน้าที่สิบหกนี่แหละนะครับมันจะมีการคูณ vector ด้วยสเกลาอยู่แล้วดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวไปเขียนในชีตครับเดี๋ยวเราไปเขียนในชีตครับแต่ตอนนี้ในชีตไม่มีอันนี้ครับไม่มี vector คูณ vector ครับโอเคไหมครับดังนั้นฟังในเมื่อในชีตไม่มีจะขอเสริมให้อ่า พี่อยากจะสอนเสริมให้ครับเป็นยังไงครับเป็นแบบนี้ครับถ้าเรามี vector สองอันสมมุตินะอันแรกให้มันเป็น vector u สมมุติครับมันคือ vector u ครับและ vector ที่สองครับให้มันเป็น vector v โอเคนะครับ vector สองอันนี้แน่นอนมันสามารถมาทำมุมกันได้อ่ะสมมุติก่อนนะครับสมมุตินะครับนี่คือ vector เลยครับอ่ะสมมุติก่อนอันนี้คือ vector u แล้วกันอ่ะมั่วๆขึ้นมาอันนึงนะครับแล้วก็อันนี้ครับคือ vector v ครับเหมือนกันครับมั่วๆขึ้นมาอันนึงครับโอเคนะ vector u กับ v ตัวนี้มีมุมร่วมกันเป็นมุมอะไรครับเป็นมุมเซตาอ่ามุมร่วมกันครับเป็นมุมเซตาครับพร้อมยังครับพร้อมยังครับถ้าน้องพร้อมแล้ว ดูบนกระดาน หนึ่งสองสามเชิญนะครับ vector คูณ vector น้องจำไหมครับการคูณ vector จะมีผลลัพธ์ แน่นอนครับมันจะมีผลลัพธ์ครับและน้องช่วยจำไว้นะว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่น้องเอา vector มาคูณกับ vector ฟังมันจะได้ผลลัพธ์สองแบบนี้เสมอครับอ่ะ อันนี้น่าจะมองเห็นอยู่นะนะครับคิดว่ามันน่าจะใหญ่แล้วก็ชัดเพียงพอนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งขออนุญาตปรับโฟกัสก่อนแป๊บเดียวครับ อ่ะโอเคน่าจะชัดขึ้นแล้วครับอ่ะพร้อมยังถ้าน้องพร้อมแล้วครับต่อไปนี้จะเป็นการคูณ vector ด้วย vector และน้องจำไว้นะครับ การคูณ vector ด้วย vector ครับ มันจะมีผลลัพธ์ปรากฏขึ้นมา สอง แบบนี้เสมอครับ สอง แบบนี้เสมอครับ พร้อมยัง พร้อมยัง อันแรกนะ ฟังนะ เอา vector มาคูณกับ vector แล้วได้ผลลัพธ์เป็น vector เหมือนเดิม กับเอา vector มาคูณ vector แล้วได้ผลลัพธ์เป็นสเกลา อ่า มี สอง แบบครับ น้องจำไหมครับ ผลลัพธ์ของมันจะมี สอง แบบ ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผลลัพธ์ของมันจะมี สอง แบบ น้องจำเอาไว้ เมื่อเอา vector คูณ vector แล้วได้ผลลัพธ์เป็นผลลัพธ์นะครับเป็นสเกลานะครับ สเกลานะครับ เราจะเรียกมันว่าเป็นการ dot ครับ เราจะเรียกมันว่าเป็นการ dot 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 ครับ เราจะเรียกว่าเป็นการ dot ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้า vector คูณ vector แล้วได้ผลลัพธ์เป็น vector เหมือนเดิม ผลลัพธ์ที่ได้เป็น vector เหมือนเดิม เราจะเรียกว่าเป็นการ cross ครับ เป็นการ cross product ครับ โอเคนะครับ dot product กับ cross product ครับเขียนเต็มๆครับ dot products ครับ เขียนอย่างนี้ครับ อ่า นะครับ แล้วก็ cross product ครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลอกตามพี่ใหญ่นะ อย่าเพิ่งลอกตามพี่ใหญ่นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเขียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติม พร้อมยัง การ dot product น้องจำไว้ สัญลักษณ์เราจะใช้ตัวนี้ครับ จุดกลมๆเนี่ยนะครับ จุดกลมๆธรรมดานี่แหละครับ คือ dot product ครับ ส่วนการ cross product ครับ เราจะเขียนเป็นตัวเครื่องหมายคูณครับ เครื่องหมาย x อะครับ เนี่ยครับ นี่คือสัญลักษณ์ครับ และน้องช่วยจำเอาไว้ว่า การ dot product กับการ cross product จะมีสูตรดังนี้ พร้อมนะ พร้อมนะ เขียนสูตรนะครับ u คือ vector เอามา dot v คือ vector เขียนแบบนี้เลยเห็นไหมอันนี้ให้น้องอ่านเลยครับ ต่อไปนี้เจอจุดแบบนี้เมื่อไหร่ อ่านว่า u dot v เต็มๆคือ vector u dot vector v จำไว้ครับ vector u dot vector v จะได้สูตรเป็นขนาดของ vector u คูณขนาดของ vector v แล้วดูนะครับ คูณกันกันอะไรครับ dot กันคูณกับ cos cos ครับ cos เซตาเซตาคืออะไร คือมุมที่ u กับ v กระทำต่อกันครับ นี่คือ u dot v ครับ ขนาด u คูณขนาด v cos เซตาโอเคนะ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังมีอีกนะ ยังมีอีกครับ มีอะไรอีกครับ มีตัวนี้ครับ ผลคูณได้เป็นอะไรครับ เป็น vector เรียกว่าอะไร เรียกว่า cross product ครับ เป็นยังไง เป็นแบบนี้ครับ เขียนแบบนี้ครับ u อันนี้อ่านว่า cross ไปเลยครับ U cross V เนี่ยครับนี่คือ U cross V ครับ U cross V ได้อะไรครับดูครับดูครับได้เป็นอย่าเพิ่งเขียนตามพี่ใหญ่นะดูให้จบก่อนครับได้เป็นขนาดของ U ขนาดของ U ครับคูณอะไรครับคูณขนาดของ V sin เซตา ไอ้ข้างบนเนี่ย dot เนี่ยได้ cos cross ได้ sin อีกทีนึง dot cos cross sin นะครับ dot product ได้ cos theta cross product ได้ sin theta แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบมันจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับมันจะมี n n ซึ่งพี่อยากจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ vector vector n คืออะไรครับคือ vector หนึ่งหน่วยครับนะครับอ่ะพี่อยากเขียนตรงนี้นะครับ n นะครับ n ของเราครับ n ตัวนี้ครับคือ vector หนึ่งหน่วยเอ่อทิศทางของมันเอาไว้ก่อนอนาคตน้องจะได้หาเองครับตอนนี้น้องจำแค่ว่า n คือ vector หนึ่งหน่วยก่อนครับส่วนทิศทางเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตครับโอเคนะครับอ้าวเชิญลอกครับนี่คือ vector คูณ vector เอ่ออันบนนี้ไม่ต้องลอกนะ vector คูณสเกลาเนี่ยในชีตมีน้องลอกแค่ตรงนี้ครับลงไปในสมุดครับเชิญครับให้เวลาหนึ่งนาทีครับในการลอกครับเชิญครับ อ่ะเร็วนะครับเร็วนะครับ รีบลอกนะครับ มี u v กับ u cross v นะครับ มี u v กับ u cross v u v ได้ขนาด u คูณขนาด v cos theta นะครับแต่ u cross v ได้นะครับขนาด u คูณขนาด v sin theta และคูณกับ vector หนึ่งหน่วยครับ คูณกับ vector n n เนี่ยมันจะเป็น vector หนึ่งหน่วยนะเอ่อเดี๋ยวน้องจะได้รู้เองครับว่าเวลาน้องหา vector หนึ่งหน่วยเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับมันจะมีการหาทิศทางโดยการใช้คำว่ากดมือขวานะครับกดมือขวาเป็นยังไงนะครับคือจริงๆก็อยากจะทำให้น้องดูนะครับแต่ว่าคือในในวิดีโอเนี่ยมือพี่ใหญ่มันจะใหญ่มากนะครับโหใหญ่โคตรๆเลยครับแล้วปัญหาคือเวลาที่พี่ใหญ่ทำทิศทางเนี่ยนะครับ cross vector ไป cross vector มาเนี่ยมันจะดูยากนิดนึงนะครับเอาไว้ เดี๋ยวเราค่อยดูจริงๆตอนเรียนกันเลยดีกว่านะครับตอนที่น้องจะได้เจอตัวจริงกับพี่ใหญ่เนี่ยนะครับแหมดูพูดแบบโคตรเท่เลยนะได้เจอพี่ใหญ่ตัวเป็นๆตัวจริงอะไรเงี้ยนะครับเหมือนกับว่าพี่ใหญ่แบบหายากมากเลยนะครับหาดูยากนะครับอยู่ในกรงแล้วก็แบบหาดูยากนิดนึงนะครับแหมนะครับโคตรเท่เลยพี่ใหญ่เนี่ยนะครับ เออแป๊บหนึ่งเออพี่ใหญ่ชนวิดีโอนะครับมันเบี้ยวมันเบี้ยวแป๊บหนึ่งอ่า อ่ากลับคืนสภาพเดิมละนะครับอ่าโอเคนะครับ อ่าเบี้ยวไปหน่อยนึงเลยนะครับ ก็พี่ใหญ่นี่หาดูยากนิดนึงนะครับดังนั้นเวลาเจอพี่ใหญ่ก็นะครับให้อาหารได้นะครับอ่า โยนอาหารมาให้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็งับเลยนะครับอืมอ่ะเสร็จยังเร็วอย่าช้าสิน้องอ่ะชวนคุยอยู่ได้นะครับ โหเร็วจะครบสองชั่วโมงอยู่แล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับงั้นพี่ใหญ่มั่นใจแล้วล่ะว่าสงสัย vector ต้องเรียนกันสามครั้งอ่ะนะนะครับ สงสัยต้องเรียนกันสามครั้งนะครับในเรื่อง vector เนี่ยนะนะครับ น่าจะเสร็จแล้วมั้งนะครับจนถึงป่านนี้แล้วเนี่ยนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับ u v กับ u cross v นะครับ เออพี่อย่าลืมพูดต่อเมื่อกี้ไอ้ไอ้ตัวทิศทางอะนะครับที่เราจะหานะครับโดยการใช้กฎมือขวาเนี่ยนะครับน้องจะได้ใช้บ่อยมากขึ้นตอนที่น้องเรียนเรื่องของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแม่เหล็กแม่เหล็กสนามแม่เหล็กก่อนเรียนเรื่องเกี่ยวกับแม่เหล็กก่อนนะครับในเรื่องของแม่เหล็กกับประจุไฟฟ้าเนี่ยจะมีการใช้กฎมือขวาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะไม่ใช่แค่มือขวานะมีทั้งมือขวามือซ้ายเลยจริงๆแล้วถ้าจะเอาจริงๆเนี่ย ตอนเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การหมุนก็มีกฎมือขวาด้วยเหมือนกันนะนะครับการหมุนเนี่ยจะมีกฎมือขวาด้วยนะครับ อ่ะเสร็จยังครับเสร็จยังครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไป เราจะกลับไปดูตรงนี้ครับ vector คูณสเกลา อันนี้เก็บไปก่อนนะ อันนี้เก็บไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้อีกทีเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เราจะกลับไปดูที่ไหนครับนี่ครับเราจะกลับไปดูที่การคูณ vector ด้วยสเกลาอ่าฮะพร้อมยังพร้อมยังนะครับการคูณ vector ด้วยสเกลาครับน้องจำไว้ครับมันจะมีสิ่งที่เราต้องพิจารณาอยู่กี่อย่างครับสองอย่างเสมอครับโอเคนะไม่รู้วันนี้จะทันหรือเปล่านะนะครับอ่ะพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วแน่นอนครับ vector เนี่ยเป็นปริมาณที่ต้องบอกทั้งอะไรครับบอกทั้งขนาดและทิศทางแปลว่าน้องจำไว้นะเวลาที่เราพูดถึงการคูณ vector ด้วยสเกลาไอ้สองอย่างที่น้องต้องมองอ่ะหนึ่งคืออะไรครับหนึ่งคือทิศทางนะครับและสองคืออะไรครับเร็วสองน้องต้องมองอะไรครับน้องต้องมองขนาดครับอย่าลืมครับ vector เนี่ยต้องมีทั้งขนาดและทิศทางทิศทางและขนาดแหละอันเดียวกันแหละโอเคไหมฟังให้มองยังไงให้มองแบบนี้จำไว้นะครับเวลาที่น้องต้องการมองทิศทางของ vector ให้ดูที่ดูที่เครื่องหมายครับให้น้องมองที่เครื่องหมายจำเอาไว้ครับส่วนขนาดให้น้องมองตัวเลขแยกกันมองครับให้น้องมองตัวเลขครับเออเขียนแบบเต็มๆดีกว่านะครับให้น้องมองตัวเลขครับ เอาใหม่ครับ ขนาดของน้องมองที่ไหนครับมองที่ตัวเลขโอเคนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าต่อไปนี้เวลาน้องมีสเกลาแล้วน้องจำได้ไหมครับสเกลาหมายถึงอะไรครับหมายถึงค่าคงที่นั่นแหละโอเคนะครับค่าคงที่ต่างๆครับตัวเลขต่างๆครับนั่นแหละคือสเกลาเวลาที่น้องมีสเกลาครับนะครับน้องต้องการเอามาคูณกับ vector ต้องแยกคิดทิศทางดูจากเครื่องหมายขนาดดูจากตัวเลขและดูจากตัวเลขเท่านั้นนะจำไว้ ทิศทางมีสองแบบคือถ้าหากว่าน้องมีเครื่องหมายมาคูณกับ vector เป็นเครื่องหมายบวก บวกอีกอันหนึ่งอะไรครับ ลบน้องจำไว้เครื่องหมายบวกคูณ vector ไหนก็ช่างน้องจะได้ออกมาทิศเดิมครับ น้องจะได้ออกมาครับเป็นทิศเดิมครับโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดน้องเอาเครื่องหมายลบมาคูณกับ vector น้องจะได้ออกมาเป็นทิศ ตรงข้ามครับมันจะออกมาเป็นทิศตรงข้ามครับจำเอาไว้ครับเครื่องหมายบวกทิศเดิมเครื่องหมายลบทิศตรงข้าม แล้วขนาดล่ะหาไงขนาดหาแบบนี้มีอยู่สามแบบครับน้องครับขนาดมีสามแบบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอางี้เออรีบเขียนอันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะจัดการโยงตรงนี้ออกมาครับคือต้องใช้พื้นที่ฝั่งนี้เยอะหน่อยนึงอ่ะงั้นรีบเขียนตรงนี้ก่อนครับเร็ว ทิศทางบวกทิศเดิมลบทิศตรงข้ามนะครับบวกทิศเดิมลบทิศตรงข้าม อ้าวได้ยังได้ยังเร็วนะครับได้ยัง บวกทิศเดิมนะครับลบทิศตรงข้ามนะครับ อ่ะโอเคน่าจะได้แล้วล่ะนะครับต่อไปขนาดครับมองยังไงครับให้น้องมองเฉพาะตัวเลขครับขนาดของน้องสามารถแยกได้สามกรณีดังนี้ตอนนี้ตัวเลขของน้องเอามาเฉพาะตัวเลขนะเครื่องหมายเนี่ยโยนไปที่ไหนแล้วโยนไปที่ทิศทางแล้วนะครับต่อไปมองเฉพาะตัวเลขฟังตัวเลขจะมีอยู่สามแบบน้อยกว่าหนึ่ง นะครับเท่ากับหนึ่งแล้วก็มากกว่าหนึ่งจำไว้ ถ้าเลขน้อยกว่าหนึ่งน้องจะได้ออกมาเป็น ขนาด vector นะเล็กลงครับ น้องจะได้ขนาด vector ครับเล็กลงครับโอเคนะครับและถ้าเกิดเท่ากับหนึ่งล่ะได้ขนาดเท่าเดิมครับขนาดเท่าเดิมครับแล้วถ้าเกิดมันมากกว่าหนึ่งครับเกิดอะไรขึ้น vector ของน้องจะเป็นไงครับจะใหญ่ขึ้นครับมันจะใหญ่ขึ้นครับโอเคนะครับ vector จะมีสามแบบครับ ถ้าน้อยกว่าหนึ่งเล็กลงเท่ากับหนึ่งเท่าเดิมครับมากกว่าหนึ่งใหญ่ขึ้นครับอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นนะทุกคนดูนะทุกคนดูนะพี่เอา vector u มาครับดูครับทุกคนดูครับเอา vector u มาครับแล้วคูณกับเลขข้างหน้าครับดูนะครับคูณกับเลขนี้ครับลบสี่ เอาละ ลบสี่ ฟัง บางคนโผล่มาเลยอ้าวครูลบสี่เหรออ่าไม่ยากไม่ยากบางคนโผล่มาเป็นแบบนี้ดูนะครับดูนะครับบางคนมั่นใจมากอ้าวเลขลบสี่ดูดูดูลบสี่มันน้อยกว่าหนึ่ง vector นี้มีขนาดเล็กลงผิดเลยนะครับ ลบสี่ก็จริงครับมันน้อยกว่าหนึ่งก็จริงครับแต่นั่นน่ะคือคณิตศาสตร์ลบสี่มันน้อยกว่าหนึ่งจริงแต่สำหรับฟิสิกส์ไม่ใช่ลบสี่น้องต้องแยกคิดแยกเครื่องหมายก่อนอันนี้เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายลบลบแปลว่าทิศทางเป็นยังไงครับทิศทางมันตรงข้ามให้แยกเครื่องหมายมาครับเครื่องหมายลบคือทิศทางตรงข้ามเสร็จแล้วปิดเครื่องหมายไว้ดูเลขสี่เลขสี่เป็นไงครับมากกว่าหนึ่งแปลว่า vector u นี้จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมกี่เท่าสี่เท่าแต่ทิศทางตรงข้ามนี่คือความหมายของมันเข้าใจไหมอย่าไปคิดว่าลบสี่เนี่ยค่าของมันเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งอันนั้นเป็นค่าตามเส้นจำนวนครับตามคณิตศาสตร์ครับใช่ครับถ้าเราดูที่เส้นจำนวนลบสี่เนี่ยอยู่ทางซ้ายของเลขหนึ่งมันน้อยกว่าหนึ่งจริงครับแต่ vector ไม่ใช่ vector ต้องปิดไว้ดูเครื่องหมายก่อนตรงข้ามดูตัวเลขใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสี่เท่าที่ทางตรงข้ามนี่คือความหมายครับเข้าใจความหมายยังโอเคนะเอาละไม่รู้ว่ายังเหลือเวลาอยู่แค่ไหนโอ้ยใกล้จะหมดเวลาแล้วครับเหลืออีกแค่ไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วอันนี้คือการบ้านเลยขอโทษด้วยขอโทษด้วยมันไม่ทันจริงๆนะครับอันนี้ครับเป็นการบ้านนะครับการบ้านยังไงครับเอ่อ ก่อนอื่นก่อนนะครับพี่ใหญ่ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าพี่ใหญ่ ทำตรงนี้ผิดนะครับน้องแก้ก่อนครับด่วนครับ ตรงเนี้ยพี่ใหญ่พิมพ์ผิดขอโทษด้วยนะครับตรงนี้ครับลบสามส่วนสี่ตรงนี้ครับน้องทุกคนช่วยพี่ใหญ่ครับน้องเห็นไหมครับลบสามส่วนสี่ a เปลี่ยนใหม่ครับน้องครับช่วยพี่ใหญ่นิดนึงเปลี่ยนใหม่เป็นลบสามส่วนห้า a โอ้ยเขียนไม่พอเอาใหม่ครับเขียนข้างบนดีกว่า อันนี้เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนลบสามส่วนสี่ a ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ครับเป็นลบสามส่วนห้า a ครับลบสามส่วนห้า a ครับไม่ใช่ลบสามส่วนสี่ a ครับเขียนใหม่ครับลบสามส่วนห้า a ครับช่วยพี่ใหญ่นิดนึงครับเปลี่ยนให้หน่อยครับเป็นลบสามส่วนห้า a เอาล่ะพร้อมยังถ้าพร้อมแล้ว กลับไปบ้านทำยังไง ทำแบบนี้ ทำแบบนี้นับก่อน a เท่าไหร่ a นับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องใช่ไหมถ้า a เป็นห้าช่องง่ายๆเลยเตรียมพร้อม กี่ a ตรงนี้ สอง เอ ครับเอออันนี้ทำใส่สมุดนะไม่ใช่ทำใส่ตรงนี้นะครับอันนี้ไม่พอนะครับน้องต้องเอาตัวนี้เป็นนับใส่สมุดครับ A ของน้องมีทั้งหมดกี่ช่องห้าช่องมาเขียนก่อนครับ A เท่ากับห้าก่อนโอเคนะ A เท่ากับห้าครับเสร็จแล้ว สอง เอ ครับ สอง เอ เครื่องหมายอะไรครับเลขสองเครื่องหมายบวกทิศเดิมและสองมากกว่าหนึ่งคือใหญ่ขึ้นกี่เท่าสองเท่าแปลว่าน้องไปเขียนใส่สมุดครับให้น้องนับ A มา จาก A ห้าช่องสองเท่าเป็นสิบช่องนับไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเสร็จแล้วนับสิบช่องเสร็จแล้วทำไงครับลากเส้นสิครับลากเส้นสิบช่องแบบนี้ครับลากเส้นสิบช่องครับพอน้องลากเส้นเสร็จแล้วทำไงครับเขียนลูกศรครับให้ครบสิบช่องนะนะครับสิบช่องตรงนี้ประวางเมื่อกี้เออใช่แหละนะครับนี่ครับนี่ครับนี่คือ vector อะไรครับ vector สอง เอ ครับแต่ไปเขียนใส่สมุดนะครับไม่ใช่เขียนใส่ชีตแบบพี่ใหญ่นะครับไปเขียนใส่สมุดครับไปทำทั้งหมดนี้มาส่วน B มันไปทางซ้ายกลับขึ้นข้างบนเวลาขยายใหญ่หรือลดขนาดลงเหมือนเดิมไปทางซ้ายกลับขึ้นกี่ช่องน้องต้องนับทั้งแนวนอนนับทั้งแนวตั้งน้องต้องขยายทั้งแนวนอนขยายทั้งแนวตั้งพร้อมๆกันครับขยายแนวเดียวได้ไหมไม่ได้ครับไปลองทำก่อนครับไปลองทำกันบ้านถ้าน้องไม่แน่ใจใช้ดินสอทำก่อนครับทั้ง vector ทั้งหมดนี้เลยครับทั้ง A และ B อย่าลืมครับถ้าหากเป็นบวกที่ทางเดิมเป็นลบที่ทางตรงข้ามแค่นั้นเองแค่กลับทิศไปทางตรงข้ามนะครับกลับทิศไปทางตรงข้ามน้องจะได้ vector ที่เป็นลบครับถ้าเป็นลบสามอย่างเงี้ยคือใหญ่ขึ้นแต่ลบสามส่วนห้านี่มีขนาดเป็นไงครับขนาดเล็กลงครับโอเคนะอ้าวจัดการครับเขียนไปครับแล้วก็ไปทำที่เหลือเป็นการบ้านวันนี้ก็น่าจะได้แค่นี้แหละนะครับคงจะได้ได้แค่นี้แหละนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว นะครับเราเจอกันครั้งต่อไปนะครับเอ่อ ครั้งต่อไปก็คงจะเป็น vector อีกสองครั้งรวมทั้งหมดเป็นสามครั้งนะพี่ใหญ่สรุปแล้วนะนะครับนะครับก็น่าจะตามนี้แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ใหญ่จะรีบขึ้นเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงให้ไวที่สุดครับโอเคนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากๆที่นะครับมาเรียน vector กับพี่ใหญ่นะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยอย่ามัวไถลทะเลนะครับบ๊ายบายปุนปุน